สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขึ้นมาสำนักสงฆ์ วัดของหลวงปู่เดชนะคะ ถ้ำ หลวงภูเขาหลวงแห่งหนึ่งนะคะ ถ้ำหลวงปู่เดชเป็นถ้ำอยู่ ภูเขาหลวงนะคะ นี่นะคะ สถานที่เหมือนเดิมนะคะ เป็น ถ้ำปฏิบัติธรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ศาลาน้อยๆถ้ำน้อยๆนะคะ ก็ของหลวงปู่ เดชก็อยู่สององค์นะคะ ตอนเช้าก็ลงไปบิณฑบาตอยู่ที่บ้านกกตูมนะคะ นี่ก็นี่นะคะ บริเวณ สำนักสงฆ์นะคะ ก็ไม่ได้กว้างนะคะ ค่ะ มันเป็นอยู่หน้าผาของภูหลวงนะคะ ก็แค่ มีน้ำที่สมบูรณ์ก็อยู่ได้แล้วพระนะคะ มีน้ำที่สมบูรณ์ก็น้ำกินน้ำใช้นะคะ ค่ะพระปฏิบัติธรรมก็อยู่ได้แล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ที่อยู่ของ หลวงปู่นะคะ ก็มี ถ้ำเป็นโขดหินนะคะ ข้างบนนู้นก็จะเป็นโขดหินนะคะ ลูกนี้คือภูหลวงนะคะ ที่อยู่นี่ภูหลวงนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นบ้านกกตูมนะคะ นี่ทางบ้านกกตูมนะคะ บ้านกกอกจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ แล้วภูเขาหลวงนี้นะคะ จะยาวมากนะคะ ยาวมากยาวไปนู้นนะคะ ถึง อยู่ส้นทางนู้นก็คือบ้านกกอก เป็นวัดของอาจารย์สมบัตินะคะ ที่อยู่ วัดภูหลวงของอาจารย์สมบัตินะคะ นี่คือถ้ำภูหลวงนะคะ เป็นถ้ำนะคะ ไม่ใช่เป็นวัดนะเป็น วัดเหมือนกับของอาจารย์สมบัตินะคะ ค่ะ เป็นถ้ำเป็นที่สำนักสงฆ์เล็กๆนะคะ ที่ปฏิบัติธรรมนะคะ นี่ก็มีญาติโยมขึ้นมาก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะญาติโยม เพราะว่ามันไกลค่ะ ไกลเดินทางมาก็2 กิโลนะคะ เขาก็เหนื่อยฝนตกขึ้นเขาลำบากนะคะ เขาก็เลยไม่มีคนมาเยอะนะคะ คนส่วนมากก็ลงที่วัดบ้านนะคะ แต่เรานะคะชอบมาทำบุญที่วัดป่าวัดภูวัดเขานะคะ ชอบสันโดษ เดินขึ้นเขา นะคะ มาทำบุญนะคะ ก็ ชอบแบบนี้นะคะค่ะ ก็นี่นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะคือน้ำสมบูรณ์มากนะคะ ถ้าน้ำสมบูรณ์นะคะ หลวงปู่ก็อยู่ได้นะคะ พระก็จำพรรษาอยู่ได้ทั้งปีนะคะ ไม่ว่าฤดูแล้งไม่ว่าฤดูหนาวนะคะ น้ำนี้จะนี่นะคะ โอ้นี่ค่ะ สมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่ค่ะ กินได้เลยนะคะ จะเป็นน้ำที่ นี่นะคะ สะอาดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้กรองแบบธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ เป็นกรองแบบธรรมชาติ ค่ะ อยู่อย่างนี้เลยนะคะ กรองธรรมชาติของ ใช้เครื่องกรองก็มันก็เสียไปแล้วนะคะ ก็เป็นเครื่องกรองธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ใส สะอาดเลยนะคะ แล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วยนะคะ อร่อยยังไงน้ำอร่อยคือน้ำที่ไม่จางนะคะ แล้วก็จะอร่อยออกเปรี้ยวๆสักนิดนะคะ นี่ค่ะ ดื่มแล้วนะคะ มดก็เยอะเนาะ เพราะว่าอยู่ที่ป่าที่เขานะคะ นี่ค่ะ วิวนะคะ วิว ที่เราอยู่ที่สำนักสงฆ์นะคะ แล้วก็ชมวิวนะคะ เป็นสถานที่ชมวิวอย่างหนึ่งอีกนะคะ ค่ะ นู่นก็คือบ้านกกตูมนะคะ แถวๆที่เราเห็นนี่ก็คือสวนยางและก็นาข้าวนะคะ เห็นไหมคะ ไกลมากเลยนะคะ ที่เราเดินขึ้นมา บนนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือ เป็นโรงครัวนะคะ โรงครัวเล็กๆนะคะ นี่นะคะ โรงครัวเล็กๆนะคะ นี่เราจะเดินไปดูนะคะ เดินไปดูโรงครัวกันก่อนนะคะ ว่าโรงครัวนี้ มีอะไรมั่งนะคะ ที่ขาดเขินอยู่ในวัดนี้นี่ค่ะ อยู่ในสำนักสงฆ์นี้ขาดอะไรมั่งนะคะ นี่ค่ะ ก็พาชาวบ้านนะคะ พากันมาทำโรงครัวนะคะ พอได้เป็นที่ ทำอาหารฉันของหลวงปู่นะคะ นี่นะคะ ศาลาหลวงปู่นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ พอที่จะปฏิบัติธรรมนะคะ บันไดนะคะ อยากจะมีงบประมาณนะคะ ย่าก็อยากจะมี งบประมาณมีเงินหรือว่ามีเงินนะคะ ที่จะต่อออกมาเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ คงมีโครงการที่จะต่อกระเทิบออกมาให้ เป็นทางที่ขึ้นไม่เปียกฝนนะคะ ตอนนี้บันไดนะคะ ขึ้นลงเปียกฝนนะคะ ลงมาที่มา โรงครัวนี้นะคะ เปียกฝนนะคะ เดินขึ้นเดินลงนะคะ แล้วบันไดถ้าถูกฝนนานไปบันไดก็จะผุพังนะคะ ก็อยากจะได้เงินมาต่อออกนะคะ ต่อบันไดออกนะคะ ต่อทำ หลังคาบันไดนะคะ อยากจะทำหลังคาบันไดนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็ลงมา ดูนะคะ มาดูโรงครัวอีกนะคะ หลังจากที่พระฉันแล้วนะคะ แล้วก็ มาเก็บ ล้างถ้วยล้างชามเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็ เป็นฟืนใช้ก่อไฟโดยที่ถ้าฝนตกแรงท่านก็ไม่ได้ลงไปบิณฑบาตนะคะ ค่ะ ไม่ได้ไปบิณฑบาตก็ทำฉันเองนะคะ ถ้าวันไหนที่ฝน ตกลงไปลำบากนะคะ นี่ค่ะ น้ำนี่ค่ะ สำนักสงฆ์นี้ไม่ใช่อยู่มา น้อย หลายปีนะคะ อยู่มาหลายปีแล้วนะคะ ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ก็หลายตั้งแต่พระหลายรูปแล้วนะคะ ที่อยู่มานี่นะคะ ก็ตอนนี้หลวงปู่เดช จะจำอยู่ที่นี่ประจำนะคะ ตอนนั้นท่านก็ไปไปมามานะคะ ตอนที่ท่านยังหนุ่ม ท่านก็ไป ธุดงค์นะคะ ไปธุดงค์เรื่อยๆนะคะ ธุดงค์เรื่อยๆเลยนะคะ จน แก่แล้วไปไม่ได้นะคะ ท่านก็เลยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยปักหลักปักฐานอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าไปไม่ได้แล้ว ตอนที่ท่านไปได้นะคะ มันก็ท่านก็ไปจำพรรษไปจำพรรษาอยู่ที่นู่นมั่งที่นี่มั่งนะคะ ชอบธุดงค์ตามป่าตามเขานะคะ แต่ตอนนี้ หมดฤทธิ์แล้วแก่แล้วนะคะ ก็เลยอยู่ที่นี่เลยนะคะ ชาวบ้านเราก็พากันขึ้นมา ทำบุญข้าวสากนะคะ วันนี้นะคะ กับหลวงปู่นะคะ นี่ค่ะ บันไดนี้สิคะฝนตกใส่ บันไดนะคะ เวลาลงมา ที่ศาลา โรงครัวก็ลำบากนะคะ ถูกฝนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำนะคะ ช่วยกันแผ่กันออกมาทำเป็น ที่มุงของทางขึ้นบันไดนะคะ จะต้องทำ มุงออกไปนี่นะคะ แล้วก็ใช้ ต่อออกมานะคะ ต่อออกมาเป็นทางไม่ให้ฝน ถูกบันไดนะคะ เวลาขึ้นลงบันไดก็จะไม่ได้เปียกฝนนะคะ นี่ค่ะ ต่อออกมาแถวนี้นะคะ เราก็จะร่วมกันกับชาวบ้านนะคะ แผ่และเรี่ยไรกันนะคะ ค่ะ มีจิตศรัทธาแผ่เรี่ยไรกันต่อออกให้หลวงปู่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ